มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วราย เตรียมรวยกันทั้งหมู่บ้านนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทีมข่าวได้รับรายงานนะคะว่าที่ศาลาการประเรียนวัดสว่างอารมณ์แคแถว ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม บรรยากาศคึกคักเป็นพิเศษค่ะ เนื่องจากเป็นช่วงก่อนออกสลากกินแบ่งรัฐบาล นักเสี่ยงโชคหลั่งไหลกันมากราบไหว้ขอโชคขอลาภบนบานศาลกล่าวกันมากมายนะคะ โดยเฉพาะสถานที่ตั้งหุ่นปั้นตาทองงิ้วราย ที่ด้านหน้าหุ่น ที่ตั้งอ่างน้ำมนต์มีหยดน้ำตาเทียนที่นักเสี่ยงโชคมักจะนำไปตีเป็นเลขเด็ดเสี่ยงโชคนะคะ และถูกกันมาอย่างมากมาย นางบุญตาดวงดอกรักอายุ สี่สิบสาม ปีอาชีพค้าขาย อยู่ที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร หนึ่งในผู้ที่มาขอโชคลาภจากตาทองงิ้วราย เปิดเผยว่าตนเองนั้นเดินทางมากราบขอพร กับตาทองงิ้วรายเพื่อหวังได้โชคได้ลาภในช่วงวันหวยออก วันนี้ไปหยิบไข่ในตะข้อง สาม ลูกนะคะ ได้เลขเด็ด สี่ ศูนย์ เก้า ซึ่งก็เตรียมจะนำไปเสี่ยงดวงค่ะ ด้านเจนิดนะคะ แม่ค้าแผงลอตเตอรี่วัดสว่างอารมณ์เปิดเผยนะคะ ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ขายลอตเตอรี่ขายดีมากๆค่ะ ซึ่งที่แผงของแม่ค้าในวัดก็จะเขียนเลขอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วรายเอาไว้ ซึ่งเลขเด็ดก็จะมีทั้ง สี่ แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด นอกจากนี้นะคะ เลขที่ขายดีจะเป็นเลขมงคล สองแปด ซึ่งตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้วค่ะ ก็ต้องแนะนำเลขเด็ดเลขสวยอื่นๆให้กับลูกค้านำไปเสี่ยงโชคแทนค่ะ ทั้งนี้นะคะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ